ลายคนมีความกังวลใจเกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าตัวเองตรวจพบแล้วว่าเป็นก้อนเนื้อร้าย แต่ยังไม่ได้คิวฉายแสง ไม่ได้คิวคีโม ไม่ได้คิวผ่าตัดนะคะ รอการวินิจฉัยนะคะ ช่วงเวลาที่เราต้องรอนี่แหละค่ะ จะทำอย่างไรดี หลายคนกังวลใจเลย จะดูแลสุขภาพอย่างไรดี จะดูแลตัวเองอย่างไรดี ยังไม่ได้คีโมสักทีนะคะ รู้อยู่แล้วว่าก้อนเนื้อมันลุกลามทุกวันทุกวันมันโตขึ้นทุกวัน นอนก็ไม่หลับกินก็ไม่ได้เกิดความเครียดความความกังวลใจนะคะทำอย่างไรดีจะดูแลตัวเองจะทานอะไรดี น้ำหนึ่งแนะนำตัวนี้เลยค่ะ เป็นตัวช่วยในการเสริมดูแลสุขภาพ ดูแลสุขภาวะร่างกายในช่วงที่เรากำลังรอนะคะ ได้เลยนะคะ หากว่าตรวจเจอแล้วว่ามีก้อนเนื้อในร่างกายเป็นก้อนเนื้อร้ายนะคะ ไม่ต้องรออะไรแล้วค่ะ เอาตัวนี้ไปทานก่อนได้เลยนะคะ เสริมการดูแลสุขภาวะร่างกาย ตัวนี้ชื่อว่า เอมมูร่า เอ็กซ์ นะคะ เซซามินเข้มข้น ยี่สิบ เท่านะคะ ของอาจารย์ปรัชญา ตัวนี้ค่ะมีเซซามินสูงถึง ยี่สิบ มิลลิกรัมต่อ หนึ่ง แคปซูลนะคะ สูงมากแล้วนะคะ ถ้าเทียบกับอันอื่นๆนะคะ หนึ่ง แคปซูลเนี่ยมี ยี่สิบ มิลลิกรัมละนะคะ ทานตัวนี้เสริมในช่วงที่เรากำลังดูแลสุขภาวะได้เลยนะคะ เซซามินมีฤทธิ์ในการยับยั้งความอักเสบในเซลล์ได้นะคะ ความอักเสบในเซลล์นะคะ เป็นต้นตอของการลุกลามและทำให้การแย่ลง ดังนั้นเซซามินค่ะมีฤทธิ์ในการไปยับยั้งความอักเสบได้ ดังนั้นการลุกลามก็จะลดลงค่ะ เอาตัวเนี้ยไปทานเสริมตั้งแต่ตรวจเจอได้เลยนะคะ รวมถึงช่วงที่เรากำลังทำคีโม ก็สามารถทานตัวนี้เสริมช่วงทำคีโมได้เลยนะคะ ช่วยลดผลข้างเคียงจากการทำคีโมได้ค่ะ แล้วก็ทำให้สุขภาวะของเราดีขึ้น ภูมิคุ้มกันเราทำงานได้อย่างเป็นปกตินะคะ ค่าเลือดเราก็ดีนะคะ ค่าเมื่อค่าเม็ดเลือดขาวจะไม่ตกเลยนะคะ ดังนั้นการดูแลหรือการทำคีโมก็จะต่อเนื่องนั่นเองค่ะ ช่วงการผ่าตัดหรือฉายแสงทานตัวนี้ได้นะคะ ช่วยให้เซลล์ฟื้นฟูได้ดีขึ้นนะคะ ทานเสริมได้ในช่วงของการทำคีโมผ่าตัดฉายแสง โดยไม่มีผลอันตรายตกค้างในตับในไตนะคะ สูตรนี้อาจารย์ปรัชญาคงทวีเลิศท่านได้วิจัยออกมาแล้วว่าสามารถทานเสริมทำให้สุขภาวะของเราดีขึ้นได้นะคะ ดังนั้นเอาไปทานเลยค่ะ ตัวนี้ใครมีความกังวลใจทุกข์ใจอยู่ไม่ต้องทุกข์ใจแล้วนะคะ มีตัวช่วยดีๆตัวนี้อยู่นะคะ สอบถามน้ำหนึ่งเข้ามาได้นะคะสำหรับโปรโมชั่นต่างๆนะคะ หรือปรึกษาการทานว่าต้องทานยังไง ตัวเองเจอตรงนี้เป็นก้อนตรงนี้ต้องทานอย่างไร เป็นระยะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ระยะลุกลามแล้วต้องทานอย่างไร สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ น้ำหนึ่งยินดีดูแลและให้คำปรึกษานะคะ ดูแลตลอดการดูแลสุขภาพเลยนะคะ สอบถามเข้ามาได้เลยค่ะ สั่งซื้อที่หนึ่งของแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากบริษัทเลยนะคะ